สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เราจะมาเช็คดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำซึ่งประกอบไปด้วยลัคนาราศีมีนกรกฎพิจิก ประจำเดือนสิงหาคม 2565 ทั้งคนโสด คนคุย คนมีคู่ มีแฟนแล้วนะคะค่ะการดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวม ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ ก่อนพบคำทำนายฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันก่อนนะคะ ที่คนโสด Two of Cups น่าจะไม่โสดเนาะ <laughs> ค่ะ The Fool Hangman Devil Queen of Swords ค่ะเท่าที่ดูคนโสดนะคะ คนโสดบางคนนะคะ อาจจะมีคนเป็นคนที่อยู่ในสถานะ คนคุยอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้ชัดเจนนะบางคู่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้ว คนรักของคุณนะคะ เขาอาจจะยังเป็นคนที่รักอิสระนะในความสัมพันธ์มันเลยยังไม่คืบหน้านะอาจจะเป็นความรักเพียงแค่เหมือนคุณจะดีนะคะ เหมือนจะดีนะ มีคนคุยมีคนถูกใจค่ะ แต่ดูแล้วเหมือนความสัมพันธ์โดยภาพรวมเนี่ย มันกลับมันไม่ใช่เป็นไปอย่างที่ ใจสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราปรารถนาค่ะ เพราะว่าดูแล้วลักษณะอย่างที่ว่ามันเหมือน อาจจะยังเขายังเป็นคนที่รักอิสระค่ะแล้วความสัมพันธ์การคุยมันก็ยังไม่ได้ชัดเจน มันจะเป็นในลักษณะบางทีความรักผสมในเรื่องของ ความถูกใจค่ะ เสน่หาอะไรกันซะมากกว่าค่ะ มันเลยทำให้ดูแล้วเหมือนคุณ อาจจะบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนโสดที่ว่า ตัดใครออกไปจากชีวิตก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ในสถานะบางคนเป็นแบบนั้น บางคนมีคนคุย แต่มันไม่ชัดเจนนะ แต่บางคนอาจจะเป็นในสถานะที่ว่าเป็นคนโสด เพราะว่าเคยตัดใครออกไปชีวิต หรือบางคนอาจจะเป็น เหมือน เป็น คนโสดแบบที่เขาเรียกว่า เลิกราหย่าร้างมาแล้วก็ได้นะคะ เป็นคนโสดในแบบนั้นค่ะ อย่างนี้เรามาดูกันต่อ แล้วเป็นยังไงนะคะสำหรับคนโสด Eight of Pentacles The High Priestess Ten of Pentacles Six of Pentacles Page of Swords เท่าที่ดูความรักของคนโสดนะคะก็อย่างที่ว่าแหละค่ะ มันดูเหมือนจะเริ่มต้นดีแต่ดูเหมือน มันจะออกมาได้สองในค่ะคือ เป็นมีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นแค่เพียงเรื่องของความเสน่หาอะไรค่ะหรือบางคนเป็นคนโสดแบบที่ตัดใครออกไปจากชีวิตค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าคนคนนั้นมันมักจะมีเรื่องปัญหาจุกจิกกวนใจกันอยู่เรื่อยๆมันทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดีมันจึงได้มีการเหมือนตัดใครออกไปจากชีวิตค่ะแต่บางคนก็เรียกว่าเป็นคนโสดที่ยัง โสดนะคะแต่โสดแบบที่เขาเรียกว่า บางคนโสดแบบ มีเงินโสดแบบมุ่งมั่นสร้างฐานะค่ะ สร้างฐานะสร้าง ความมั่นคงให้กับตัวเองค่ะ มันต้องบางคนเป็นคนโสดที่ยังจะต้องบริหารชีวิตบริหารจัดการเวลาของตัวเองให้มัน สมดุลค่ะยังรู้สึกบางครั้งอาจจะยังใช้เวลายัง จัดการบริหารจัดการเวลามันยังไม่ได้สมดุลกับชีวิตค่ะชีวิตมันยังเขาเรียกว่า บางที ในเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรมันยังชีวิตมันยังไม่ค่อยลงตัวค่ะแต่บางคนก็ถือว่า มีครอบครัวเป็นคนโสดที่มีครอบครัวที่มั่นคงมีฐานะการเงินที่มั่นคงค่ะเป็นคนโสดที่ดูแล้วก็ ไม่ได้อยู่ในฐานะที่เดือดร้อนอะไรนะถึงจะเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดแบบที่เขาเรียกว่ามีเงินนะมีเงินมีความมั่นคงเพียงแต่คุณเองอาจจะยัง ต้องบริหารจัดการเวลาอะไรในตัวคุณเองบางอย่างหรือบางคนอาจจะเป็นคนโสดที่มีคนเข้ามาคุยๆเหมือนกันนะคะค่ะ มีคนเข้ามาคุยๆแต่ว่าอาจจะ คุยแล้วคุณยังไม่ได้ตัดสินใจยังอาจจะมีคน บางคนมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนได้แต่เป็นการคุยที่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจยังเขาเรียกว่ายังพิจารณาดูอยู่ค่ะ ยังพิจารณาดูอยู่ยังเหมือนยังไม่ได้เลือกใครแน่ชัดเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูโดยภาพรวมนะคะของคนโสดชาวธาตุน้ำในเดือนสิงหาคม ยังถือว่าความรักของคนโสดมันอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรที่พัฒนาค่ะมันยังเป็นความรักที่มัน ยังให้อิสระต่อกันค่ะยังถ้าเป็นคนคุยก็ยังคุยเพียงแค่นั้นยังไม่มีการอาจจะให้ สถานะอะไรที่ชัดเจนนะแต่บางคนก็เป็นคนโสดที่เขาเรียกว่าเต็มใจโสดนะเพราะรู้สึกปัญหาอะไรมันเยอะแยะนะหรือบางคนก็โสดไปมุ่งมั่นนะคะไปขยันหรือว่าไปมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการงานบริหารจัดการเวลาตัวเองสมดุลหรือชีวิตครอบครัวตัวเองมีฐานะที่มั่นคงก็ถือว่า พอคนเราบางคน ไม่เป็นไรมีเงินมีความมั่นคงชีวิตก็มีความสุขค่ะก็ยังโสดต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Lovers Oracle นะคะ มีอะไรจะบอกไหมที่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก คนโสดค่ะ Reflection ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าการให้ เหมือนพื้นที่ซึ่งกันและกันในเวลานี้การไว้ใจแล้วก็ศรัทธานะคะมันจะทำให้ออกผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดค่ะอันนี้มันก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีคนเข้ามาคุยๆค่ะแล้วเราก็ต้องยังเป็นการที่ต้องให้พื้นที่ต่อกันมันยังแสดงว่า เหมือนมันยังไปคอมมิตเมนต์อะไรยังไม่ได้ค่ะเป็นเพียงแค่คนโสดที่มีคนคุยก็คุยอยู่ในสถานะที่มันอาจจะยัง ไม่ชัดเจนมันยังต้องใช้เวลาค่ะ Embrace เขาบอกว่าการกอดนะคะ คนเราเหมือนผ่านการกอดเนี่ยมันจะได้พบในบางสิ่งที่มันหายไป อันนี้ก็เราก็สำหรับคนโสดนะคะถ้ามีใคร เขาเรียกว่า บางทีการกอดนะคะมันก็อาจจะหมายถึงการกอดตัวเองค่ะการกอดคนในครอบครัว ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนรัก เสมอไปค่ะเป็นการกอดตัวเองรักตัวเองก็กอดตัวเองค่ะหรือว่ารักคนในครอบครัวค่ะก็กอดค่ะถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่า เพื่อนสนิทหรือคนสนิทของเราการกอดเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ไม่มีใครให้กอดเราก็กอดตัวเราเองเนาะค่ะ forgiveness นะ อาจจะมีก็บอกว่า บางคนค่ะอาจจะมี เขาเรียกว่า ความฝังใจหรือมีเรื่องราวในอดีตเขาบอกการให้อภัยนะคะการที่ไปหยุดโฟกัสคือเป็นการไปหยุดกับ ไปหยุดโฟกัสไปกับไอ้พลังงานของคุณนะคะที่ในอดีตเนี่ยมันเสียเวลาค่ะมันคุณจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเองได้เยอะเลยค่ะอย่าไปสนใจกับเรื่องเก่าๆค่ะให้ลืมเรื่องเก่าๆนะค่ะทีนี้มาดูไพ่ Romance Angel นะคะจะบอกอะไรคุณบ้าง Playfulness อันนี้นะคะพูดถึงถ้าเรายังเป็นคนโสดค่ะเป็นคนโสดเราก็อาจจะเป็น มีความรักแบบเขาเรียกว่าไงคะหรือถ้าไม่มีความรักเราก็คือใช้ชีวิตให้เหมือนตอนที่วัยเด็กวัยเยาว์ของเราเราจะมีความสุขใช่ไหมคะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีเรื่องของความรักเราก็จะอยู่กับคนที่เรารักเป็นคนที่เราไว้ใจได้ค่ะ Heart to heart conversation ค่ะ อันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดมีใครเข้ามาให้คุณศึกษาดูใจค่ะศึกษาก็ให้คุณลองศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะค่ะเราลองศึกษากันคนเรามันบางทีมันต้องเรียนรู้แล้วศึกษากันอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรค่ะ Healing Family Issue ค่ะ ก็อาจจะมีนะคะบางคนที่อาจจะ เคยมีปมเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ ในวัยเด็กก็ได้หรือปมในปัจจุบันหรืออดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานอาจจะได้เจอความรักอะไรที่ไม่ดีค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะแต่ไพ่ก็จะบอกก่อนหน้านั้นนะคะว่าคนเราถ้าเรามี อดีตอะไรนะคะก็ให้อภัยค่ะหรือว่าลืมมันไปซะยกโทษให้อภัยเพราะว่ามันเสียเวลาชีวิตคนเรามันมีค่านะคะมันต้องเดินไปข้างหน้าไม่ใช่จะมาจมอยู่แต่กับในอดีตค่ะ ก็จบนะคะสำหรับคนโสดค่ะ ต่อกันนะคะสำหรับความรักของคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วในชาวธาตุน้ำค่ะ The High Priestess Ten of Pentacles Ten of Cups Nine of Swords The Chariot สำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วนะคะก็มันก็เตือนได้สองในนะค่ะคือหนึ่งต้องระวังอาจจะมีบุคคลที่สามอะไรใครเข้ามาค่ะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงในเรื่องของ ความรักเขาเรียกว่าความรักของคุณนะคะในชาวธาตุน้ำอาจจะเป็นช่วงที่ มันก็เรียกว่าเหมือนแบบต้อง อาจจะอารมณ์ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ซึ่งกันและกันค่ะบางทีคู่ของคุณอาจจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวเข้าใจยากค่ะบางทีอาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน อาจจะต้องมีการเดินทางมีการเดินทางด้วยกันหรืออาจจะคู่หรือคนรักของคุณมีการเดินทางห่างกัน มันอาจจะทำให้คุณนะคะเกิดความเครียดหรือเกิดความกังวลใจหรืออะไรที่ผ่านมาค่ะคุณมักจะมีเรื่องของความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการที่แสดงว่า บางทีคุณกับคนรักค่ะอาจจะบางคู่อาจจะมีการห่างกันหรือคนรักอาจจะเป็นคนไกล คนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติมันเลยเหมือนความสัมพันธ์มันไกลกันทำให้เกิดความวิตกกังวลแต่เท่าที่ดูนะคะ มันไม่ได้มีอะไรค่ะเขาก็ยังรักคุณดีค่ะยังรักกันยังเป็นครอบครัวที่มั่นคงค่ะ ยังเป็นครอบครัวที่มั่นคงยังมีความรักให้กันเข้าใจยังมีความรักที่ให้กันค่ะ ในเรื่องของความการเงินในฐานะของ ฐานะการเงินของครอบครัวก็ดูแล้วก็ยังดีอยู่หรือคนรักก็เป็นคนที่ยังคู่ของคุณก็มุ่งมั่นนะคะ สร้าง ฐานะเพื่อครอบครัวค่ะทำอะไรเพื่อครอบครัว Two of Wands Strength The Emperor Page of Cups The Lovers ก็ที่จริงอะนะคะดูแล้วอะพูดถึงอะก็ยังรักใคร่กันดีนะคะในเรื่องของความรักก็ยังรักใคร่กันดีแต่อาจจะเป็นความรักที่มัน เหมือนมันอยู่ห่างไกลกันมันมีการเดินทางไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเลยทำให้คุณเกิดความกังวลเลยกลัวว่าอาจจะมีเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาค่ะแต่ถ้าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะปรารถนานะคะที่จะมีบุตรเนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้บุตรสมใจนะได้เด็กน้อยน่ารักเข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัวค่ะแต่เท่าที่ดูนะคะพูดถึงบางทีความรักของคุณในช่วงเดือนสิงหาคมอ่ะแต่อาจจะเป็นความรักที่เขาเรียกว่ามันเหมือนแบบ ก็เข้าอกเข้าใจกันนะคะ เข้าอกเข้าใจกันดีช่วยเหลือกันปรึกษาหารือกันดูแลช่วยเหลือกันค่ะ มีอะไรก็ไม่ทอดทิ้งกันยังดูแลกันอาจจะเป็น มันอาจจะไม่ด้วยหวานแหววมากค่ะแต่มันเป็นเหมือนอะไรที่มันเข้าอกเข้าใจกันค่ะบางคนมันมีแต่ความหวานแหววความ จี้จ๊าดแต่ว่ามันไม่ได้ มันคนละสถานะแต่สถานะนี้มันเหมือนเป็นความอะไรที่เข้าใจกันแต่อาจจะไม่ได้หวือหวามากค่ะแต่ว่าเป็นความรักที่มั่นคงนะ เป็นความรักที่มั่นคงค่ะเขาหรือเธอคนนั้นเขาคนรักของคุณยังเป็นคนที่มั่นคงนะ จะเป็นคนแต่ลักษณะจะเป็นคนที่อาจจะเป็น มีอีโก้สูงมีความมั่นใจในตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นบางทีอ่ะ มันเหมือน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะก็แสดงว่าแฟนเนี่ย คู่รักของคุณเขาก็ถือว่าเขาจะเกรงใจคุณเชื่อคุณค่ะให้คุณนำแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเกรงใจค่ะ เกรงใจแฟนหรือว่า เรียกว่าเหมือนคลั่งรักแฟนอะไรอย่างทำนองนั้นเลยนะคะค่ะเป็นช่วงที่อะไรดูแล้วเหมือนก็ จะมีความเสมอกันอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ใครอยากปรารถนามีบุตรก็สิ่งถือว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีค่ะแต่สิ่งที่ คุณบางทีบางอย่างคุณอาจจะคิดไปเองก็ได้นะคะในเรื่องของบางทีนั่นมันน่าจะมีเรื่องของการเดินทางกันไกลกันบ้างค่ะก็เลยอาจจะทำให้เกิดความกังวลแต่ดูแล้วยังไงดูภาพรวมของ คนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวมีแฟนแล้วก็ถือว่ายังเป็นความรักที่ยังมั่นคงกันอยู่ค่ะต่อให้มีใครเข้ามานะคะถ้าเราสองคนไม่หวั่นไหวมันก็ใครก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะเขาเรียกว่าถ้า ขาเตียงยังแข็งแรงค่ะหรือความรักพื้นฐานความรักของคุณทั้งสองคนยังแข็งแรงใครก็เข้ามาทำอะไรไม่ได้นะคะค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ Lovers Oracle นะคะจะบอกอะไรบ้าง สำหรับคนมีคู่หรือว่ามีแฟนแล้ว เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเหมือนมันคนเราต้องหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นแบบ เป็นหนึ่งเดียวกันอะค่ะความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ความไว้ใจอะไรในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันจะเกิดก่อให้เกิดความแบบ เหมือนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นความรักที่มันก็ถือว่ามั่นคงนะคะก็แสดงว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของ ความเชื่อมั่นความศรัทธาและความไว้วางใจกันค่ะ แต่ไพ่ใบนี้นะคะเขาก็บอกว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ สำหรับในเวลานี้นะคะแต่การที่บางครั้งคนเราเนี่ยก็อาจจะอยู่นิ่งๆบ้างค่ะแล้วก็ใช้เวลาอยู่เพียงลำพังบ้างแทนที่จะไปมุ่งโฟกัสอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งค่ะมันอาจจะเวลาเป็นเวลาที่คุณต้องให้ตัวคุณเองบ้างค่ะคนเราอ่ะจะรักกัน มากแค่ไหนนะคะมันก็ยังต้องมีการให้พื้นที่ซึ่งกันและกันให้เวลาของตัวเองบ้าง มันไม่จำเป็นอาจจะต้องไปผูกติดกันตลอดนะ แล้วเขาบอกว่า when it comes to นะคะ เมื่อ เรื่องราวมันเป็นของเรื่องของหัวใจนะคะ มันไม่มีอะไรที่ว่าจะถูกหรือว่าผิดค่ะ ทุกๆทางเลือกที่คุณใช้ไปนะคะ มันก็ถือว่ามองดูแล้วนะคะ ที่คุณตัดสินใจอะไรไปเนี่ย มันเป็นความเข้าใจของชีวิต แล้วก็ความรักของคุณมันก็คือถูกต้องแล้วอ่ะเพราะว่าอย่างความจริงๆนะคะ ความรักอ่ะมันไม่มีบางทีมันก็เป็นเรื่องของหัวใจมันอาจจะไม่มี ผิดหรือว่าถูกอย่างแน่ชัดค่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ที่ไพ่ Romance Angel Wedding อ๋อค่ะ ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะค่ะ เป็นแฟนกันอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้เป็นครอบครัวกัน เป็นแค่แฟนกัน เป็นคู่รักกันเนี่ย มีโอกาสที่จะบางคู่มีโอกาสที่จะแต่งงานกันนะคะ Make the effort บอกว่าความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ มันมีค่านะต่อการที่เราจะก้าวไปข้างหน้า มันต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความรัก บางทีมันก็ต้องใช้ความพยายาม Getting to know each other คนเรานะคะ ต่อให้เป็นคนรักคู่รักแต่งงานกันแล้วก็ตามนะ เขาบอกว่ามันก็ยังต้องศึกษานะคะ แล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกัน เปิดเผยในความรู้สึกที่แท้จริงของเราออกมา ให้อีกฝ่ายได้รับรู้ มันจะทำให้มันความรักเนี่ยมันมั่นคงและลึกซึ้งค่ะ ก็อย่างที่เคยบางคลิปนะคะ เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ปัญหาการสื่อสาร คือ มันก็เหมือนคล้ายๆกันนะบางทีคนเราเป็นคนรักกันมีอะไรแล้ว พอมีปัญหาอะไรกันแล้วต่างฝ่ายต่างคิดเองค่ะแล้วก็ไม่คุยกันไม่พูดกัน มันก็เลยเป็นอะไรที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นมันต้องเรียนรู้แล้วก็เปิดเผยความในใจของเราให้อีกฝ่ายเขาได้รับรู้นะคะค่ะ ก็อันนี้จบสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วนะคะค่ะ ก็คลิปนี้ก็ถือว่าจบแล้วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในพูดเสมอ แต่จะเป็นคนโสด คนคุย มีคู่หรือมีแฟนแล้ว ขอให้เรามีความสุขกับในสถานะนั้น พยายามนะคะ ประคองค่ะ ชีวิตของเราค่ะ ไม่ว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าจะมีความรักในรูปแบบไหนค่ะ ก็ ชอบนะคะ ฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ